ไม่เป็นไรอ่ะคือ ก็ เขาพี่หมายถึงว่าเขา อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ เฮ้ยเก๋นะ แต่ยังว่าอย่าไปแข่ง ใจเย็นๆบอกโทรหาพี่บอกใจเย็นๆไม่เป็นไร วิ่งค่อยๆเดินค่อยๆเดินจ้ะ ฮะ ยังไงนะ ยังไงอะ โทรศัพท์ไม่มีหรอก แต่ ส่ง หวานน้อย หวานน้อยหรือหวานน้อย หวาน50หวาน50 ผมยาวมาก ทำไมอ่ะ แล้วใส่กระโปรงมาได้ไหม แต่ที่ร้านอยู่นี่ ลงทะเบียนไม่เข้ากัน ไปไหน ถูกแล้วแหละคุณด้วย ไปไหม คน ที่ มีความสุขนะคะ ขอให้โชค หวานแล้วก็ จะได้มี แฟนที่รักแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็ขอให้มีแฟน จ๋า ยังไม่มี พี่มีแฟนค่ะ โสด จะเลือกรักแบบไหน ถ้าเกิดว่าหัวขาว บอกกันนะก็อกหักแย่ พูดแบบนี้ ทำไมอ่ะ เพราะให้เป็นความลับเพราะเรารู้แค่นี้ คะ พูดดีๆเป็นคนสวยพูดดีๆหนึ่งสองสามสวย เป็นคนสวยไม่ใช่ เป็นคนสวย เก่งมาก เอ๊ะ อะไรจะมากนะที่แบบตื่นเต้นแต่ spoil ไม่ได้สักอย่าง คือบอกว่าจะไปบอกแหม บอกไม่ได้ กลับมาสิอย่าไปขิงกับแม่ทำไมเล่า ค่ะ
คือไม่กล้าเดินไปข้างหน้าเดี๋ยวเจอเบค
อย่าลืมดูนะพรุ่งนี้ ตั้งใจถ่ายกันมากถ่ายถึงแบบตี 5 ตี 5 6 โมงเช้าทุกคนรักอะทุกคนเก่งมาก อะไรนะ เขาเฉลยยังเหรอไม่รู้สิไม่รู้ เขาเฉลยแล้วแต่ไม่ใช่ อ้าว พรุ่งนี้แล้วแหละไม่เป็นไร Yes, I give them to Bon Bon and Vogue directly. Yeah, thank you. เดี๋ยวขอไปฝากอันนี้ก่อนนะมันแบบ มันเกะกะนิด เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอไปฝากอันนี้ก่อน พี่เทียน
อย่าเลย
24 25นี่แหละ นี่24อันนี้24เลย หรือมันต้องดูข้างหลังข้างหลังน่าจะ23กระตานี่ค่ะ24 23น่าจะ23
ชอบ
ช่วยหนูเข้าไปยังไงดี
แย่เลยอ่ะ
เข้าไปยังไงดี
2 เดือน อะไรนะ ไม่
จริงจัง
สวัสดีนะคะ
มีคนนั่งที่หนูอยู่อ่ะ ช่วยหน่อย23อยู่เนี่ยเห็นหัวเขียว
มาแล้วจ้า
ไม่ ไม่ก็หนูตาฝาดอ่ะ
มากันเถอะย่า วันนี้มาตามต่อนะ อะไรนะ ยังไม่ได้กินเลยหิวมาก ไม่ ไม่ได้จ้า
จริงเหรอ
ลาบวชก็เสียอะไรนะ แปลว่าอะไร ลาบวชใช่ไหม ฉันใส่กระโปรงขนาดนี้
จริงเหรอ
ลาบวชหมายถึงว่าบวชเสร็จแล้วลาออก สีน้ำตาลเข้ม
บวชเสร็จแล้วลาออกมา
ออกไปบวชจริงๆเหรอ หรือว่าอะไร
น้องแพท
อ๋อ โมโหเหรอ คะ คือความมึนมาก
อะไรนะ
Happy New Year
ค่ะ
ตั้งใจเรียน
เป็น VIP หรือเปล่า
อะไร
แบบว่า จะไป ใจก่อน ตั้งใจ
โอเค
ตั้งใจสามเหมือนกันค่ะ
น่าสนุก
รักมามีทุกคนนะคะ รักรักนะ
It's good, right?
รักนะ รัก
Like it? Oh yeah, okay.
แว่นสวยไหม คนสวยไหม อะไรสวยกว่ากัน เบกกี้ที่ใส่แว่น
เรียกไม่หันเรียกใหม่ เรียกไม่หันเราเรียกใหม่
ข้างหน้ามันเบลอร์ ข้างหน้าเรา23มันต้องเป็น22ไง เรา24เราต้องเป็น เราก็นั่งด้วยกัน ได้ไง
บีแล้วอะไร
ไม่เมื่อกี้งง
บีแล้วอะไร
เฮ้ย
ไม่ได้
มันมีต้องฟัง เราโกง เราโกง เราโกง
เรียกแล้ว จริงเหรอ
มันหลุดหลายรอบ
ใจเย็น หายใจเข้าเราทำ test หายใจเข้าแล้วค่อยหายใจเข้า
มันก็เป็นเพลงที่เคยได้ยินแล้วแหละแต่ไม่ค่อยมีคำพิเศษเข้ามาแต่
แล้วค่อยหายใจออก ปล่อยให้ร่างกายฟรี
ก็มีความอยากทำเพลง
หายเหนื่อยไหม
อาจจะมีอาจจะได้
ไม่ เบกกี้ลูก Thank you คุณเชกี เออคือความหาไม่ได้เต้นค่ะวันนี้ที่สวนชิลๆ เออ นอนง่วงหรือเปล่า
เลยเลย
ทำดีๆอยู่นิ่งๆอะไรนะ ไวพี่อยากฝึกอยาก ศูนย์ล่ะ ศูนย์ อะไรนะ คน อะไรทำดีๆดิ พี่อยู่โรงเรียนไง พี่ เห็นแล้ว มันมีเยอะกว่านั้นอีก พี่ พี่โอ๊ย อะไร เอ้ยได้แล้วได้แล้ว เก่งมาก ขอมือได้ไหมคะขอมือได้ไหมคะ โดดได้ไหมโดด ขอมือได้ไหมคะ น่ารักไหมคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ ตัวใหญ่กว่าค่ะพี่ เขาพี่ตัวเล็กใหญ่มาก ไม่เคย ใส่ร้ายมาก พูดดีๆนะ อะไรนะ เอาพี่ของอะไร พี่ โอเค โอเคงั้นปล่อยมันลงนะคะ ให้น้องพาไป เลี้ยงใหม่เดี๋ยวมาเอาคืนค่ะ โอ้ ข้าวแล้วนี่ วาย แบบนี้แหละ มันดี อะไรพี่เหรอ ฮะ จริงหรือเปล่า ได้ได้ได้เดี๋ยว ฝากเลี้ยงฝากเลี้ยง ฝากน้องไว้ก่อนเลี้ยงไปเดี๋ยวมาเอาน้องนะ ดูแลเติมขนมนะ พกเหรอ หยุดได้ละ อะไรเหรอแก แม่อยากรู้หนูทำไมแม่ แม่อยากรู้หนูทำไม ฮะ รู้แปลว่า yes ค่ะ นี่ไงนี่ไงมีน้ำ รอดูอ่ะการถ่ายทำที่แบบ ขนมอบกรอบเหรอ ขนมอบกรอบเหรอ มี ไปแล้วนะ ไปแล้ว ค่ะ ไป ดีนะคะ นะ โอเค หนูอยู่ที่ไหนลูก อ๋อกลับมารับลูกแป๊บนึง ฮะ อะไร อ๋อ ไหวปวดเข่า สาวอะอยากอยู่แถวลูกสาวอะค่ะ เป็นไปได้ค่ะ ถ่ายรูปเอาเอา ได้เลยค่ะ ไปกันเยอะเหมือนกันนะ ถึง ไปลูก ขอถ่ายรูปหน่อย พี่แกโรงเรียน ร้องไห้ไหม
ตัวสีตัว ห้ามพูดจา take a photo นะ
Ahora va a empezar la corrida para abajo.